อันนี้อะไรนะครับทากทะเล
ทางทะเล
อ๋อนี่ครับตัวแบบนี้นะฮะ
ที่มันอยู่ตามไม้อะที่มันกินรากไม้อะแต่บ้านเราอะ
อันนี้เวลาน้ำลงนะครับมันจะ นี่ครับ
กินรากไม้โกงกลางรากไม้
โอ้นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นนะฮะ
ให้แยกข้างหนึ่ง นี่ดึงขึ้นมาก็จะได้ตัวแบบนี้
อ๋อแล้วก็ มันจะอยู่ในน้ำนะฮะตัวนี้จะกินได้โอ้นี่แหละครับ
โอ้น่ะได้มาแล้วนะ โอ้ โห อ๋อพอทำมาเสร็จแล้วเขาก็ปลิ้นมัน
ทากทะเลใช่ไหมครับ
อ๋อปลิ้นเอาขี้มันออก
อ๋อชี้เท่าไหร่
ปลิ้นเอาขี้มันออกก่อน
ไปผัดเนี่ย
อ๋อ မ ထုတ်ဘူး ဆိုရင်
เออเอาขี้ออกใช่ไหม
เที่ยว
စားမရဘူးပေါ့
เออเอ๊ะเขารู้ได้ไงว่าทำแบบนี้นี่เก่งมากเลยนะเคยหากินได้
กินได้กินได้ นี่ดูอีกดูอีก
ว่า
ตามมันดูตามมันดู
ထုတ်လိုက်ဟာမျိုးတည်ရတော့နော်ချီမွေးချီချီလို့
อ๋อเวลาใส่ลงไปแล้วมันกินแล้วมันก็ติด
โดนหัว ครับ
เหรออ๋อเขาก็จะรู้ใช่ไหมมันหนักๆใช่ไหม
โดนหัว
เอาไปทำอะไรกินนะครับ
โอ้ยนี่
ผัด
ยำต้มแล้วยำก็ได้ผัดกะเพราผัดเผ็ดอะไร
เนื้อมันกรุบๆนะ เหมือนเนื้อปลาหมึกเหมือนเนื้อปลาหมึก
เนี่ยที่ทะเลเรามันก็ต้องมีนะเนี่ยแต่เราไม่รู้จักหานะ
ใกล้ได้เหรอ อ๋อดูดไว้ครับผม
ดูด
อ๋อมันดูดไว้เลยใช่ไหมเพราะว่าพอนี่แล้วเขาก็ดูดไว้เลยพอดูดไว้เขาก็จะรู้มัน
ဆေးပြီဆေးသွားတားနေ ไอ้นี่เขาบอกเข้าไปลึกแล้วเขาบอก ตัวเข้าไปลึก
มันหนีแล้วต้องน้ำแห้งแรกๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้ตัวจะเป็นคล้ายๆไส้เดือนนะฮะมันจะแต่ว่ากินได้นะครับคือเนื้อมันจะคล้ายๆกรุบๆคล้ายๆเนื้อปลาหมึกนะครับ มีแร่ธาตุของอาหารนะฮะอาหารทะเลนะครับ เป็นคล้ายๆไส้เดือนนะครับแต่เป็นไส้เดือนทะเลนะฮะ
นี่เดี๋ยวก็เขา ตอนที่ปอมฮอม โอ้นี่มันมีสองรูนี่ว่ารูเล็ก อืมပေါင်နှစ်ပေါက်ရှိတယ်တစ်ပေါက်ပဲ
มีสองรูมันหากินใช่ไหมเวลาตอนน้ำมีน้ำจะฝังตัวในทราย จะมีสองรูสองหัวดูดอาหาร ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลงแล้วครับนี่เป็นทะเลของทวายนะครับ ก็ดูบรรยากาศสวยนะฮะนี่ครับ น้ำลงแล้วจะมีชายหาดที่ กว้างมากนะฮะ
ตัวเล็กๆเยอะแยะเลย
เมื่อสักครู่ที่เรือเรามาทางด้านนู้นนะครับ น้ำจะขึ้นนะจะเข้าคลองได้ฮะตอนนี้พอน้ำลง